โอ้โห เรียกได้ว่าดับฝันฝันสลายครับ อินโดนีเซียครับ ตกรอบฟุตบอลโลกอย่างเป็นทางการครับ โอ้ และไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นซีดานอิกเบา อดีตนักเตะ Man U แล้วครับ ยิงเข้าไปลูกนี้ต้องบอกว่าเฉียบขาดสุดๆ บ้าไปแล้วครับ โอ้โห ต้องบอกครับว่าสุดท้ายไปไม่ถึงฝั่งฝันตกรอบเรียบร้อยขณะที่แพทริกไคเวิร์ดงานเข้าแล้วครับแบบนี้ เอาละครับสำหรับเกมคู่ระหว่างอินโดนีเซียนะครับ เจอกับทางด้านของอิรักเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่านี่คือนัดชี้ชะตาแล้วครับสำหรับการไปฟุตบอลโลกนะครับในรอบถัดไปด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมแรกของอินโดนีเซียเนี่ยพลาดท่าพ่ายให้กับซาอุดิอาระเบียมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แต่ว่าเกมนี้แหละครับจะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์สำหรับอินโดนีเซียแน่นอนว่าพวกเขาดีพอหรือไม่นะ ซึ่งก็คงจะต้องมาดูนะครับว่ารายละเอียดแต่ละครึ่งวิธีการเล่นแต่ละช่วงของทางด้านอินโดนีเซียเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คงจะต้องดูทางด้านของ line up นะวันนี้ line up ของอินโดนีเซียมาก็จัดตัวต่างชาตินะครับหรือว่าตัวโอนเนี่ยมาเต็มอัตราอยู่แล้วนะครับ มีตัวใหม่ๆให้ได้เห็นนะครับ อย่างผู้รักษาประตูเนี่ยมาเทนสแพรเนี่ยลงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวของอินโดแท้ๆเนี่ยดูเหมือนจะมีสัก2คนนะประมาณนั้นที่เหลือก็เป็นทางด้านของนักเตะที่มีการโอนย้ายมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะฮะว่าแนวรับเนี่ยมีริดโดนะครับ มีดิกส์เควินดิกส์นะครับ แล้วก็เจอีเซสรวมไปถึงเจมส์ด้วยนะครับ แล้วก็มีทางด้านของเปลูเปซี่เวอร์ดองนะครับ และก็ยังตามมาด้วยทอมเฮวันนี้เล่นค่อนข้างดีนะ เป็นตัวขับเคลื่อนให้กับทาง อินโดนีเซีย ขับเคลื่อนดีมากนะแล้วก็เป็นคัมบัวย่ารวมไปถึงทางด้านของซิสตราสนะครับ และก็ไรเดอร์ที่พยายามจะหาช่องเจาะอิรักแต่ขณะที่อิรักเนี่ยมีโมฮันนัดอาลีตัวที่มันเตะชนาธิปสรงกระสินธ์วันนี้ลงด้วยนะ แล้วก็มีคาเรมบาเยส ยาคอบ คือตัวหลักๆของเขาก็ลงทั้งหมด ซึ่งเกมนี้ถ้าดูในรูปเกมช่วง 45 นาทีแรกก่อนนะ โอ้โห โคตรอึดอัด บอลอยู่กลางสนามเนี่ยตลอดเวลานะครับ เล่นกันยังปรับจูนกันไม่ได้ ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับ เล่นไปเล่นมาแบบเหมือนกับว่ามันพลาดไม่ได้อะพออารมณ์พลาดไม่ได้มันก็จะไม่ค่อยเข้าทำมันก็จะไม่ค่อยจบสกอร์ มันก็พยายามที่จะแบบหาความแน่นอน เอางี้ดีกว่า เรียกว่าหาความแน่นอนจากทุกจังหวะ ถ้าหากว่าจะโจมตีเกมรับก็ต้องไม่เสียนะครับ ถ้าหากว่าจะเล่นเกมรับก็ต้องแบบโอ้โหเอาให้แน่นที่สุดนะครับ สามารถโต้กลับได้ มันจะเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าไม่ได้ไม่เสีย คือถ้าคุณยิงไม่ได้ก็ห้ามเสียประตู แต่มันจะไม่พอไง สำหรับอินโดนีเซียยังไงมันก็จะไม่พอนะครับในการเล่นรูปแบบนี้เนี่ยซึ่งนาทีที่9ประมาณ10นาทีแรกเนี่ยโอ้โหอึดอัดมากแต่มันมีจังหวะที่ทอมเฮพยายามที่จะลากเลื้อยกระชากเข้ามายิงตั้งแต่แบบระยะไกลนะครับซึ่งแน่นอนมันก็มีโอกาสแต่ว่ามันเป็นโอกาสที่แบบ ดูแล้วไม่ได้ลุ้นไม่ได้เสียวอะไรเลยว่างั้นเถอะนะครับยิงไกลแล้วก็ออกไปไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ดีกว่าไม่ได้ยิงแต่ว่าไอ้จังหวะที่มันลุ้นเนี่ยมันก็มีนะอย่างเช่นทอมเฮเนี่ยจริงๆเขาเป็นตัวยิงตัวขับตัวลากอะถ้าแมตช์แรกลงไปมันดีกว่านี้อยู่แล้วนะครับซึ่งจังหวะเนี้ยทอมเฮขึ้นมาทางด้านขวานะครับแล้วก็มองหาเพื่อนอยู่แล้วมองหาเพื่อนหาช่องในการที่จะให้เพื่อนเข้าชาร์จเข้าทำซึ่งทำได้ดีนะเอาตรงเนี้ย หาพื้นที่ให้ตัวเองได้มีช่องจังหวะในการเปิดได้แล้วก็ยัดเข้ามาข้างในนะครับพอยัดเข้ามาข้างในเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นทางด้านของซิสตราร์นะครับที่มีโอกาสได้เข้าชาร์จแต่ว่ามันโอ้โหมันแน่นจัดมันใกล้เกินไปแล้วก็มีคนเข้ามาสกัดด้วยไงพอมาเข้าสกัดตรงนี้ก็ไม่ได้เนาะคือเกมมันอึดอัดเอาจริงถ้าใครดูอิรักก็ไม่มีอะไรเลยนะครับมันก็ไม่แปลกถ้าอินโดเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้นะครับเพราะมันไม่มีอะไรเลยจริงๆอิรักเนี่ยคือขู่อะไรก็ไม่ได้แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเกมที่ยากมากสำหรับผู้เล่นอินโดถ้าหากว่าจะเอาชนะแต่เพียงแค่ว่าครึ่งแรกเนี่ยเกมมันโอ้โหมันอึดอัดมากจริงๆนะครับอินโดก็ได้แต่จ่ายออกซ้ายออกขวาอยู่ตรงกลางนั่นแหละทั้ง2ทีมนะครับจบครึ่งแรกเสมอ 0-0 ใช่ไหมส่วนสถิติเนี่ยครอบครองบอลอินโดครองบอล 57% บุกอยู่นะบุกยับอยู่นะแต่แค่ไม่ได้จบนะครับจังหวะจบเนี่ยไม่มี on target เลยแม้แต่ครั้งเดียวทั้ง2ทีมก็จะเอาอะไรมาพูดอ่ะนะครับมันไม่ได้จบอะไรเลยอ่ะมันมีแค่เสียวืดวาดไปวืดวาดมาแค่นั้นจ่ายบอลก็100กว่าครั้งอิรักอินโดก็200น้อยทั้งคู่นะครับเรียกได้ว่า passing accuracy เนี่ย 50% สำหรับทั้ง2ทีมนะครับ52กับ51คือมันเป็นอะไรที่โอ้โหยืดแล้วกะไปลุยกันช่วงท้ายเกมมากกว่านั่นเองนะครับขณะที่กลับมาในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยนะครับดูแล้วทางด้านของอิรักเนี่ยจะทำเกมได้ดีกว่าแล้วครับหาจังหวะหาวิธีการเข้าทำนะครับโอ้ต้องบอกว่าถ้าแผ่วแบบนี้อินโดก็อันตรายนะเพราะว่าลงมาครึ่งหลังเนี่ยทางอิรักพยายามจะหาช่องในการโจมตีเลยไม่ว่าจะเป็นริมเส้นนะครับหรือว่าเจาะทางตรงกลางก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าซีดานอิกบาลเนี่ยอดีตนักเตะของ Man U ก็ลงมาด้วยนะแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของโมฮัมหมัดอาลีเนี่ยเริ่มจะได้เห็นแล้วเนี่ยจากจังหวะเนี่ยที่ขึ้นมาสุดเส้นแล้วก็ อาศัยความผิดพลาดของนักเตะอินโดชนะเหลี่ยมอ่ะอิรักก็ได้เปิดเลยนะครับปาดเข้ามาตรงกลางอันนี้อันตรายนะเวลาจังหวะปาดเพราะว่าสามารถตวัดเข้าได้ลูกนี้อิรักค่อนข้างทำได้ดีนะครับแต่ว่าแนวรับของอินโด ด้วยความที่เป็นต่างชาติด้วยไง ก็ถือว่าเข้าสกัดเร็วลูกแบบนี้ไม่ปล่อยให้อิรักได้กินง่ายๆแน่นอนนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรแต่คนยิงกันเป็นโมฮัมหมัดอารีนะครับที่เตะชนาทิพย์แล้วหลังจากนั้นมาก็มีโอกาสอีกนะอิรักอ่ะเพียงแต่ว่าต้องบอกครับว่างองแงเหลือเกินนะฮะคือลูกนี้ยิงออกยิงปลิ้นยิงโอ้โหไม่ดีเองอะครับคือแล้วจะเรียกเอาจุดโทษแล้วตอนแรกก็บอกเอ๊ะมันจะจุดโทษยังไงเพราะว่าได้ยิงไปแล้วนะครับสุดท้ายไปเตะขาเขาเองครับยิงปลิ้นฮะแล้วไปเตะขาผู้เล่นของอินโดนีเซียทางอิรักเนี่ยก็จะฟ้องเอาจุดโทษก็งงเหมือนกันไปเตะขาเขาแบบภาพมันชัดมากอะนะครับโอ้แบบนี้แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรนะจังหวะนี้ก็เอามาให้ได้ดูว่าเฮ้ยเกมอิรักเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ว่าอินโดต้องสู้ครับต้อง3แต้มเท่านั้นและจังหวะนี้ครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหอินโดครับโวยวายกันลั่นเลยครับโรเมนี่ครับกำลังที่จะหลุดเดี่ยวครับแต่ผู้เล่นของอิรักเนี่ยเตะตัดครับโอ้โห แบบนี้คือโรเมนี่ถึงบอลก่อนแล้วโดนเตะตัด โอ้โหแบบนี้ไม่แดงเหรอครับหรือว่าอย่างไร คือแต่ผู้ตัดสินเนี่ยตอนแรกให้ใบเหลืองแต่ผู้เล่นของอินโดไม่โอเคละครับบอกว่าหลุดได้แล้วยิงได้แน่นอนแต่มันยังอยู่ตรงกลางสนามเยอะมากๆนะครับคือแต่เอาจริงนะถ้าเป็นทีมไหนก็ต้องลุ้นใบแดงอ่ะหลุดเดี่ยวขนาดนี้แล้วโดนเตะตัดเนี่ยนะครับโอ้โห ถือว่าไม่ได้ครับไม่ได้ได้แค่ใบเหลืองครับตรงนี้เช็คแล้วนะโอ้เสียหายครับอินโดลูกนี้ร้องเลยครับและสำหรับอินโดนีเซียนะครับในเมื่อไม่ได้ละครับโอ้โหเจอลงโทษครับซีดานอิกเบาโอ้โห ลูกนี้รับมาแล้วยิงแบบจัดหนักจัดเต็มสุดๆครับหักข้อเรียบร้อยบอลพุ่งแรงเสียบเสา นำครับทางด้านของอินโด 1-0 ครับเรียกได้ว่าช็อกกันทั้งหมดเลยครับแฟนบอลอินโดที่เข้าไปชมครับโอ้โหเดือดเดือดครับลูกนี้เดือดจริงๆครับ โอ้โห 1-0 ครับแบบนี้อินโดโดนดับฝันตกรอบ และสำหรับคอมเมนต์นะต้องบอกเลยครับว่าด่ายับเชงยับเบื่อที่สุดมันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับทางด้านเฮดโค้ชแพทริกไคเวิร์ดและที่สำคัญครับก็ยังถูกกล่าวไปถึงเอริกโทเฮียอีกด้วยว่าเอามาทำไม นะครับโอ้โหบอกได้เลยครับว่าเดือดสุดๆตอนนี้โลกโซเชียลของอินโดโดนรุมกระหน่ำด่ายับแหละครับและที่สำคัญไม่เพียงเท่านั้นบรรยากาศภายในเกมเนี่ยนะมันยังมีช่วงที่แบบปาขวดปาอะไรกันโอ้โหโคตรดราม่านะคือแบบป่าเถื่อนนะครับเรียกได้ว่าป่าเถื่อนกันเลยทีเดียวสัญชาตญาณครับ โอ้โหต้องบอกว่าอินโดแฟนอินโดบอลแพ้แต่คนไม่แพ้ล่ะครับปาครับปาของเต็มที่เลยครับโอ้เอาอีกแล้วแบบนี้นี่โดนปรับหนักแน่นอนนะครับ อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับส่วนดราม่าโค้ชยังมีกันต่อยาวๆแน่นอนครับโอ้โหไปครับไม่ไหวครับแบบนี้ใครเวิร์ดครับอยู่ไม่ได้ครับอ่ะถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามมาได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ